สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้นะคะ น้องทัพทีมของเรานะคะก็จะพามาอัปเดตบ้านนะคะก็เริ่มจากที่ทุ่งนาก่อนนะคะอันนี้เป็นทุ่งนาของเพื่อนบ้านนะคะ ก็ก็คือน้องทัพทีมเหมือนกับอยากให้เห็นความแตกต่างนะคะก็คือที่เราเคยดูไปแล้วที่คลิปที่แล้วนะคะก็ถามแม่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนาของเพื่อนบ้านของเราแม่ป้าเพรชชี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเขาหว่านไปสามรอบแล้วนะคะแต่ข้าวเขาไม่ขึ้นนะคะอันนี้มาหว่านครั้งที่สามนะคะน้ำก็มาท่วมอีกนะคะในกรณีถ้าน้ำท่วมแบบนี้นะคะต้นกล้าของข้าวนะคะจะขึ้นยากมากเลยนะคะก็นี่ค่ะก็มามาเทียบกับนาของเรานะคะคือแม่ป้าเขาก็จะหว่านตั้งแต่เอ่อ ตั้งแต่นั่นหน่อยป้ายังบอกเอ๊ะหว่านเร็วไปหรือเปล่าแต่ที่ไหนได้นะคะแม่บอกว่าถ้าเกิดฝนมันมาแล้วอย่างเงี้ยข้าวถ้าเกิดมันโดนน้ำท่วมโดยที่แบบมันยังตั้งต้นไม่ได้เนี่ยมันจะเน่านะคะมันจะเน่าแล้วมันก็จะไม่ขึ้นเลยนะคะแม่ป้าเพรชชี่นี่หว่านก่อนชาวบ้านเลยนะคะแถวนี้นะคะนั่นก็คือ สิ่งที่เห็นนะคะคือผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือตอนนี้ข้าวของแม่เขายืนต้นแล้วนะคะทีนี้น้ำมาแค่ไหนเขาก็ไม่กลัวแล้วเพราะว่าข้าวเขายืนต้นแข็งแข็งแล้วเหมือนกับเขาแข็งแรงแล้วนะคะคือน้ำมาแค่ไหนก็ไม่หวั่นแล้วนะคะก็อย่างที่เห็นนะคะก็ข้าวก็เคี้ยวชอุ่มเลยนะคะอันนี้บ้านของเรานะคะก็อยู่กลางทุ่งข้าวสีเขียวนะคะเสาศิลาก็อยู่เหมือนเดิมนะคะสองต้นนะคะ สงสารเพื่อนบ้านเลยนะคะโหหว่านสามรอบแล้วข้าวแบบโอ้โหยังเป็นแบบนี้นะคะก็เอาใจช่วยนะคะขอให้ข้าวขึ้นหน่อยละกันตอนนี้นะคะเราก็มาเข้ามาดูในตัวบ้านของเรานะคะแล้วก็ นิ้วอ่ะน้องทับทิมนิ้วจากนิ้วรู้สึกนิ้วจะปิดนะจ๊ะ คือ <laughs> คือนิ้วปิดอะนางไม่เห็นหรือยังไงเนี่ยเนาะค่ะตอนนี้นะคะก็เข้าบ้านมานะคะพื้นก็จะเปียกๆอย่างนี้นะคะน่าจะเป็นที่เขาฉีดผนังคือการฉาบของเขาเนี่ยก็ยังฉาบไม่ได้เต็มที่นะคะเพราะว่าเราไปเพิ่มปลั๊กไฟนะคะแม่ก็ มาด้วยนะคะมากับน้องทับทิม เพราะว่าเราไปเพิ่มปลั๊กไฟไปเยอะนะคะเกือบห้าสิบกว่าจุดนะคะทีนี้เขาก็เลยต้องเปลี่ยนแปลนนะคะต้องให้ช่างไฟเห็นวันที่เขาไปถ่ายเนี่ยเขาก็เจอช่างไฟนะเข้ามากันหลายหลายคนนะคะเห็นแม่โทรมาบอกอยู่ว่าเจอช่างไฟนะคะอันนี้ก็ระบบน้ำข้างบนนะคะจากห้องน้ำข้างบนเขาก็จะทำเป็น ท่อลงมาแบบนี้นะคะอันนี้นะคะก็ผู้ดูแลงานนะคะก็กำลังจะพาขึ้นไปชั้นบนนะคะก็จะไปดูว่าชั้นบนเป็นยังไงนะคะคือตอนนี้ช่างฉาบของเราก็ยังทำเต็มที่ไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาต้องให้ช่างไฟเจาะรูหรือว่าเจาะผนังอะไรให้เรียบร้อยก่อนส่วนห้องไหนที่เรายังเติมปลั๊กไฟไม่เยอะนะคะก็เขาก็ฉาบไปแล้วโอ้โหแบบฝีมือการฉาบถือว่าใช้ได้เลยนะคะถือว่าใช้ได้จริงๆนะคะเดี๋ยวจะฝากแคบหมูน้ำพริกหนุ่มไปให้นะคะก็ช่างนั่นแหละค่ะช่างของเราที่ทำกับเรามานานนั่นแหละค่ะเห็นไหม นี่คือฝีมือการฉาบคือใช้ได้เลยนะคะคือใช้ได้จริงๆนะคะเพราะว่าคนฉาบแบบมันจะมีฉาบแบบลวกๆกับฉาบแบบ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาฉาบเสร็จหรือยังนะคะแต่ว่าห้องเมื่อกี้เนี่ยห้องเมื่อกี้นี่โอ้โหใช้ได้เลยนะคะฝีมือนี่ใช้ได้เลย แต่ทีนี้อย่าลืมว่าช่างเขามีหลายคนนะคะไม่รู้ห้องนั้นนะห้องนั่งสมาธินะคะโอ้โหฝีมือการฉาบใช้ได้เลยโอเคเลยพื้นก็จะเปียกๆอย่างนี้นะคะก็เขาไปถ่ายตอนเย็นค่ะก็เลยจะไม่ค่อยเจอช่างนะคะช่างเขาก็เป็นช่วงพักผ่อนคนที่เขานอนเขาก็มีนอนพักด้วยนะคะที่ที่นาของเรานะคะเขาก็จะไม่มาวุ่นวายนะคะบางทีเขาออกไปกินคงกินข้าวกันนะคะก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะน้องเขาก็เอามาฝากนะคะเสาศิลาสองต้นก็ยืนตระหง่านเหมือนเดิมนะคะเหมือนเขาอยากจะให้เราทำหลังคาเราไม่ทำนะคะเราไม่ทำอ่ะที่แฟนทางบ้านแนะนำมาโอ้โหเห็นนาเพื่อนบ้านแล้วโอ้โหและน้ำท่วมแบบนี้นะคะยากมากนะคะและหว่านใหม่ๆนะคะและน้ำมาท่วมแบบนี้นะคะข้าวมันเปื่อย ข้าวมันเปื่อยแล้วมัน ขึ้นยากนะคะและนี่เป็นรอบที่สามที่เขาหว่านแม่บอกว่ารอบที่สามที่เขาหว่านไปนะคะ จนจนฉีดน้ำมาพอตอนนี้ฝนตกมันมาขังแบบนี้เพราะมันมาขังแบบนี้ยากมากที่จะขึ้นนะคะดูนาดูนาข้างๆเขายืนต้นแล้วนะคะเพราะข้าวกว่าจะขึ้นอย่างที่แม่ป้าเนี่ย โอ้โหกี่เดือนคะเนี่ยเนาะสามสี่เดือนนึกว่าจะโตได้ขนาดนี้เนาะพวกที่แม่ป้าหว่านไปเนี่ยตอนแรกอะเนาะป้ายังอยู่อุบลอยู่เลยอะ เห็นไหมคะนี่นะคะก็ แม่ก็เนี่ยมาที่นาทีไรแกเป็นคนอย่างเงี้ยค่ะแกจะอยู่อยู่อยู่เฉยๆไม่เป็นเขาเรียกคนมือซนนะคะก็จะทำนู่นทำนี่ตลอดนะคะอันนี้ก็คือต้นตาลกิติมศักดิ์ของเรานะคะอยู่มานานมากๆเลยนะคะ